หนึ่งในเคล็ดลับความสำเร็จระดับโลกของการพัฒนารถกระบะ Ford Ranger ตระกูล T6 และ T6.2 ในปัจจุบัน ก็คือ Ford Motor ได้พัฒนารถกระบะคันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาในออสเตรเลีย โดยมีการทดสอบและยึดแนวทางในการปรับแต่งให้เข้ากับคนออสเตรเลียได้มากที่สุด ทำไมตลาดออสเตรเลียถึงเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนารถกระบะยุคนี้ เพราะรถกระบะในออสเตรเลียจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ทั้งความสมบุกสมบันในการบุกตะลุย คุณภาพการขับขี่ที่ต้องยอดเยี่ยมด้วย ความสะดวกสบายที่ต้องมี รวมถึงดีไซน์ความหรูหราที่ผสมผสานทั้งสไตล์และความแข็งแกร่งไว้ในคันเดียวกันให้ได้ ถ้าทำรถออกมาถูกใจตลาดออสซี่แล้วก็ หมายความว่าตลาดโลกจะพลอยขายดีไปด้วยนั่นเอง จนกลายเป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์หลายราย เริ่มพัฒนาตัวรถเอาใจตลาดออสเตรเลียมากขึ้น และหนึ่งในค่ายรถยนต์ที่เริ่มเบนเข็มใช้สูตรสำเร็จการพัฒนาให้ถูกใจชาวออสเตรเลียก็คือ มิตซูบิชิ เว็บไซต์ Car Guide แห่งออสเตรเลียเปิดเผยว่า คุณโคอิชิ นามิกิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์มิตซูบิชิตั้งเป้าหมายพัฒนากระบะไทรทันโฉมใหม่ ให้มุ่งเน้นเอาใจตลาดออสเตรเลียเป็นลำดับแรกของการพัฒนา ถึงแม้ว่ากระบะไทรทันถูกผลิต และเปิดตัวที่แรกในไทยก็ตาม แล้วเหตุผลสำคัญทำไมมิตซูบิชิถึงไม่กล้าพัฒนารถกระบะให้เน้นตลาดไทยอย่างเดียว เราก็ได้รับคำตอบที่ทุกคนอาจจะแปลกใจก็คือคุณนามิกิกล่าวว่า ถ้าหากพวกเขายึดแนวทางการทำกระบะสำหรับเมืองไทยตั้งแต่แรกแล้วก็ยากที่จะอัปเกรดตัวรถให้เอาใจตลาดออสเตรเลีย เพราะการใช้รถกระบะในออสเตรเลียนั้นทั้งโหดและแตกต่างจากไทยมาก ถ้าทำรถเพื่อออสเตรเลียตั้งแต่แรกแล้ว จะ tone down สำหรับตลาดอื่นก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ กำหนดการเปิดตัว Mitsubishi Triton โฉมใหม่จะมีขึ้นในปี 2023 หรือปีนี้ครับ